กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวนนทชาเทพสนิทนะคะ หรือตุ๊ก ขอโอกาสมาสร้างบุญกิริยาวัตถุ10นะคะ ให้เต็มด้วยการทำบุญกิริยาวัตถุ10ข้อ9นะคะ คือธรรมเทศนามัย ก็คือการแบ่งปันเรื่องราวแทรกธรรมะหรือเรื่องราวดีๆ ที่จะเผื่อจะมีประโยชน์แก่ผู้ที่รับฟังนะคะ ขอทำเป็นธรรมทานอย่างหนึ่งค่ะ ค่ะ จากเดิมนะคะ ตุ๊กน่ะเป็นคนที่ปฏิบัติแบบวัดป่านะคะ เมื่อก่อน เมื่อย้อนไปประมาณ10ปี แต่ว่าก็ไม่ได้ทำแบบต่อเนื่องจริงจัง เพราะว่างานยุ่งและงานเยอะนะคะ ก็จะมีบ้างที่ลางานไปถือศีล8ตามวัดป่านะคะ ไปที่สัปปายะ แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าตี3ตี4มานั่งสวดมนต์ทำวัดเช้านะคะ นั่งภาวนาเดินจงกรมนะคะ อยู่ที่วัด แต่ว่าบางทีที่วัดจะพานั่งนานมาก 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ซึ่งเป็นคนไม่ค่อยชอบนั่งสมาธินะคะ แต่ก็ไปค่ะ เพราะเราก็ไปลางานไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่เราทำในสิ่งที่เราฝืน มันเป็นการฆ่ากิเลสอย่างหนึ่ง และเราก็อยากสร้างบุญทำทาน ถือศีลภาวนาให้ครบ ตามที่องค์พระพุทธเจ้าสอนนะคะแต่ว่าการปฏิบัติในตอนนั้นน่ะมันไม่ได้ต่อเนื่อง พอเรากลับมาอยู่กับทางโลก เราก็ยังมีความ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ยังมีความวุ่นวายทางโลกอยู่ เราก็จะปฏิบัติแค่ตอนที่เราไปอยู่วัดอย่างนี้นะคะ ค่ะ จนมาฝึกปฏิบัติจริงๆจังๆที่บ้านพระนิพพานนะคะ ที่แบบต่อเนื่องเลยนะคะ ก็คือปี 2565 ก็คือปีที่แล้วนะคะ ที่พี่วันเปิดบ้านช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ก็แต่ก่อนพี่วันก็สอนนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำต่อเนื่อง แล้วก็มีการปิดบ้านไปช่วงโควิด แต่พอช่วงปีที่แล้วอะค่ะ เราก็ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการทำอนุสติ10กองนะคะ อนุสติ10ก็คือการตามระลึกถึง ระลึกนึกถึงเนี่ยค่ะ เป็นกรรมฐานที่ตามระลึกถึง มันทำให้ มีกำลังสมาธินะคะ แต่ว่าไม่เสมอกันนะคะ แล้วแต่หมวดนะคะ ศึกษาได้ในหนังสือนิพพานธรรมของเราก็มีนะคะ ค่ะ และพี่วันเนี่ยก็จะสอนธรรมแบบง่ายๆ สไตล์ฆราวาสนะคะ ก็คือ ให้รักษาศีล5ก็ไปนิพพานได้ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำศีล8เรารู้สึกว่ามันยากมาก แต่มันละเอียดมากเนี่ยค่ะ แต่ว่าถือศีล5 พี่วันบอกว่าศีล5ก็ไปนิพพานได้นะ แล้วก็สามารถถูกยกจิตได้ แล้วพี่วันเนี่ยราคะโทสะโมหะหายไป สามารถแต่งตัวสวยๆได้อยู่กับครอบครัวได้เป็นปกติ ซึ่งเราก็ ชอบมากเลยนะคะตอนนั้น แล้วปีที่แล้วนะคะ พี่วันก็พาทำฌาน 4นะคะ แบบง่ายๆ แบบเร็ว แล้วก็ไม่ได้นั่งสมาธินานนะคะ ในตอนแรก ซึ่งชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบนั่งสมาธินานค่ะ แล้วก็ ไม่ชอบสวดมนต์นานๆ ไม่ชอบสวดมนต์เยอะๆ แต่สวดนะคะ แต่ไม่ได้สวดเยอะ เต็มที่ไม่เกิน 15 หรือ 20 นาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่วันก็จะสอนเรื่องตื่นเช้ามานะคะ เคล็ดลับนะคะ ก็คือให้อนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญทั่ว3แดนโลกธาตุ ให้อนุโมทนาบุญกับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ซึ่งมันก็จะได้คะแนนบุญที่เป็นทางลัด อีกอย่างหนึ่งนะคะ ง่ายๆ ซึ่งอันนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ก่อนนอนให้กราบหมอน สวดมนต์สั้นๆพอนะคะ แล้วก็ใช้กำลังจิตนะคะ ทำอนุสติ10ไปฝากจิตที่พระนิพพาน หรือเรียกว่าอุปสมานุสตินะคะ แล้วก็ตลอดทั้งวันนี้นะคะ ก็ให้เราทำอาปานุสติ พุทธานุสตินะคะ แต่พระทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คอยพิจารณาอยู่ตลอดทั้งวัน วิปัสสนาได้ทั้งวัน และพี่วันนะคะจะสอนว่า อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราเนี่ย ทุกอย่างให้เชื่อมโยงมาเป็นธรรมะให้หมด ว่าเข้ากฎไหน กฎอะไร กฎอริยสัจสี่ กฎพระไตรลักษณ์ กฎปฏิจจสมุปบาท หรือจะเป็นกฎแห่งกรรมนะคะ แล้วก็ ให้เน้นสร้างบุญกิริยาวัตถุ10ให้เต็มนะคะ เพราะว่าแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียเงินค่าน้ำมันไปวัด ไม่ต้องลางานไปวัด อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไม่ต้องตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้าไปใส่บาตรเงี้ยค่ะ ให้หมั่นสร้างบุญกิริยาวัตถุ10ให้เต็ม ก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ แล้วก็คะแนนบุญเยอะด้วย แล้วก็ทำบ้านให้เป็นวิหารธรรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่วันก็เปิดให้เราเนี่ยแบ่งปันธรรม ซึ่งตอนแรกๆนี่เกรงมากเลยค่ะ พูดติดๆขัดๆ กลัวมากเสียงสั่นมากเลยนะคะ แต่ว่าการแบ่งปันธรรมเนี่ยมันจะทำให้เราได้คะแนนบุญสูง ก็เป็น จุดวัตถุประสงค์หนึ่งจากทางเบื้องบนที่อยากให้พี่วันพาเราทำนะคะ แล้วก็การที่ทำให้เราแบ่งปันธรรมเนี่ยมันทำให้ด้วยความที่ตัวปริยัติน้อย ปฏิบัติก็ยังไม่ได้มากพออย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเราจะแบ่งปันธรรมตอนที่อยู่สถานธรรม ทำให้เราเกิดการศึกษาค้นคว้า จากที่เราว่าเราฟังมาเยอะอ่านมาเยอะ แต่มันไม่ได้เข้าหัว มันไม่ได้เข้าถึงจิตถึงใจ ไม่ได้เข้าถึงเนื้อตัวชีวิต แต่เวลาที่เราจะมาแบ่งปันธรรมเนี่ยค่ะ มันทำให้เราศึกษา ตั้งใจทบทวน แล้วพอยิ่งเราได้พูดออกไปอะ มันทำให้จิตเราอะค่ะ มันจำเรื่องที่เราพูดออกไปได้ มันเป็นการสอนธรรมอย่างนึงให้เรา ซึ่งตุ๊กถือว่าอัศจรรย์มากนะคะ สำหรับตุ๊ก แต่สำหรับคนอื่นตุ๊กไม่ทราบนะคะ ค่ะ แล้วก็พี่วันก็จะสอนให้ทำอริยวัตร 4 อริยวัตร 5 เป็นการขอความเจริญในทางโลกและทางธรรม ซึ่งก็ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนอีก ตรงตามพุทธวจนะด้วยนะคะ แล้วก็พี่วันก็จะให้สวดคาถาเงินล้านเป็นประจำ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานะคะ ที่พี่วันสอนมันก็จะตรงกับจริตตุ๊กมาก ซึ่งมันจะไม่ได้เคร่งมาก มันจะเป็นแบบ ใช้จิต แล้วก็ตามดูตามรู้ตามพิจารณาในแบบของฆราวาสนี้นะคะ ค่ะ การปฏิบัติของตุ๊กนะคะ มันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากนะคะ ในช่วง1ปีที่ผ่านมา ก็ยังไม่เต็มปีนะคะ แต่ก็เกือบ คือมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตชัดมากนะคะ เพราะว่าเราทำต่อเนื่อง ด้วยการระลึกสติรู้ตามรู้ทันจิตของเรานะคะ มันจะเห็นว่า จิตของเราเนี่ยมันสงบขึ้น มันสำรวมขึ้น มันมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวมากขึ้น ความมีตัวตนในของเราอ่ะ มันลดน้อยลง ความอยากได้อยากมีในตัวเรา มันลดลง ใจของเราน่ะ มันเย็นขึ้น นุ่มนวลขึ้น มีความเป็นกลางมากขึ้น จากเดิมเนี่ยนะคะ เป็นคนนิสัยไม่ดี เป็นคนขี้โมโหง่าย ขี้โวยวาย โกรธง่าย เอาแต่ใจนะคะ แล้วก็ไม่ใช่คนที่รักสัตว์ ที่เป็นเหมือนผู้หญิงหลายๆคนเป็นนะคะ เราไม่ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม เราไม่ชอบเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ค่อยชอบคุยกับคนแปลกหน้า นะคะ แล้วก็ แบบว่าบางทีเจอกันรู้จักกันบางทีก็ทำเป็นไม่เห็นนะคะ ไม่ยกมือไหว้ เพราะขี้เกียจคุย ไม่อยากคุย เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ซึ่งตอนนั้นเป็นคนมีทิฏฐิมานะด้วย ไม่ดีนะคะ แล้วก็ หลงในดี หลงในตัวเอง หลงในคุณวิเศษบางอย่างที่ตัวเองได้มาจากการปฏิบัติธรรม หลงในนิมิต หลงความเป็นทิพย์นะคะ ซึ่งความหลงนี่ก็อันตรายมากนะคะ เพราะความหลงบางทีเราไม่รู้ว่าเราหลง แต่เรายินดีในสิ่งที่เราได้ เรามีปิติ เราชื่นชม เรายึดติด แต่เราไม่รู้ว่าเรายึดติดค่ะ มันก็พอเรามีสติมากขึ้น เราก็รู้ว่าเรากำลังยินดีกับสิ่งที่มันไม่เที่ยง ค่ะ พอฝึกสติมากขึ้น ทำอาปานุสติมากขึ้น ทำอุปสมานุสติบ่อยๆขึ้น ทั้งออกกรรมด้วยนะคะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าจิตมันมีกำลังมากขึ้น และปัจจุบันนี้นะคะ รู้สึกว่าจิตเปลี่ยนไปมาก ก็คือมันมีความ โปร่ง โล่ง เบา สบายมากขึ้น มันไม่ค่อยมีอะไรในหัวมาก แต่มันมีความเป็นกลาง เหมือนจิตมันมีที่อยู่นะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย เราพิจารณาวิปัสสนาของเรานะคะ เราจะเห็นแต่การเกิด ไม่เห็นการดับในแต่ละวัน แต่ทุกวันนี้เราจะเห็นการเกิดของอารมณ์ แล้วก็เห็นการดับ จิตพอมันกระเพื่อมปุ๊บตัวสติมันจะตั้งทำงานปั๊บมันจะเห็นการทำงานเลยว่า มันเกิดขึ้นสักพักมันก็ค่อยๆดับลงโดยที่เราไม่ได้บังคับ ซึ่งตัวเนี้ยตุ๊กไม่เคยเห็นเลยนะคะเมื่อก่อน แต่ตอนเนี้ยคืออย่างเวลาโกรธหรือไม่พอใจนะคะพอเราตั้งสติปุ๊บว่าโกรธแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมองเห็นว่าจิตเรามันโกรธแล้วอยู่ๆมันก็จะค่อยๆดับลงเองโดยที่เราไม่ต้องบังคับอะไรเลยพอวางจิตเป็นนะคะมันก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นมันอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยออกกรรมด้วยนะคะ ค่ะ ก็ มันมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเสียสละเราอยากจะสละ ออกมากๆอยากทำประโยชน์ให้กับโลกให้กับสังคม ให้กับอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์จากที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะอ่านคำของหลวงปู่จันศรีนะคะจันททีโปเมื่อก่อนจะชอบมากแต่ว่ายังไม่ได้เข้าถึงนะคะที่ท่านบอกว่า ในทางโลกการได้มามากๆเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แต่ในทางธรรมการสละออกมากๆท่านถือว่าประเสริฐสุด ซึ่งตอนนั้นเราก็ชอบนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าถึงตอนเนี้ยมันเข้าใจ จิตมันละเอียดอ่อนมากขึ้นมันละมุนละไมมากขึ้น มันโปร่งโล่งเบาสบายมันไม่ยึดติดกับอะไรสิ่งที่เราเห็นในนิมิตสิ่งที่เราได้รับรู้ในสมาธิตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นเราก็สักแต่ว่ารู้เห็นแล้วก็วาง ไม่มีปิติ ไม่มียินดี จากเมื่อก่อนนะคะพอเราเห็นอะไรมาเราก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะถามพี่วันเสมอว่ามันคืออะไรคะพี่วันอยากรู้อะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือเรารู้เราก็สักแต่ว่ารู้รู้แล้วเห็นแล้วเป็นยังไง เห็นแล้วได้อะไรมันก็ไม่ได้เกิดความยินดีหรือปิติหรืออะไรเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะเป็นเฉยๆรู้แต่ว่าตอนเนี้ย เราต้องเจริญสติตัวเองให้มากๆแล้วก็ทำสติให้มันรู้ตัวพร้อมอยู่ตลอดเวลาให้รู้เท่าทันการทำงานของจิตแล้วก็รู้สึกว่าจิตเรามันมั่นคงขึ้นมันตั้งมั่นกับพระนิพพานมากขึ้น จากเดิมที่คิดว่าเรามีนิพพานเป็นที่ไปแล้วแหละเราตั้งใจอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมากขึ้นแล้วมันรู้สึกว่า นิพพานน่ะอยู่ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆเรานี่เองแต่เราต้องเจริญสติให้มากพอ ค่ะ แล้วก็บอกตัวเองว่าอย่าประมาทอย่าเผลอกับกิเลสใดๆทั้งสิ้นเพราะเราเคยเผลอหลายครั้งเราหลงโดยแต่เราไม่รู้ว่าเราหลงเราต้องมีพี่ๆที่มีคุณธรรมสูงช่วยเคลียร์สภาวะให้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ตุ๊กก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ตุ๊กนำมาแชร์ในวันนี้ มาเล่าสู่กันฟัง มาแบ่งปัน ตุ๊กยังไม่ใช่ผู้ที่เป็นผู้บรรลุธรรม หรือสำเร็จธรรมอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของจิตเราอ่ะ เป็นเพราะเราอ่ะ ปฏิบัติตรงจริตที่เราชอบ พอเราชอบแล้วเราก็มีความเพียร พอมีความเพียรแล้วมันก็เกิดความสม่ำเสมอ แล้วมันก็ทำให้ไปได้เร็ว และทุกครั้งนะคะที่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตุ๊กจะมีครูบาอาจารย์ ตุ๊กจะนับถือพี่วันเป็นครูบาอาจารย์ ตุ๊กจะขอคำแนะนำ แล้วก็เล่าให้พี่วันฟังเสมอ แล้วพี่วันก็จะมีคำตอบให้ เหมือนกับล่าสุดนี้นะคะ ในวันนี้ตุ๊กก็ได้กราบเรียนพี่วันไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจของเรา สภาวะธรรม สภาวะจิตใจของเราเปลี่ยนไปยังไง พี่วันก็ได้ตอบมา คือเป็นการขอเล่านะคะ ไม่ได้ถามพี่วันแบบขอเล่า พี่วันก็ ยินดีด้วยกับสิ่งที่เราได้รับ สิ่งที่เราได้ปฏิบัติ อย่างนี้ค่ะ มันก็ถือว่าถูกต้องถูกทางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆหลายท่าน พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มนี้ที่มีคุณธรรมสูงมาก ที่คอยเคลียร์สภาวะให้ จากเดิมที่เราเป็นคนไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า โลกส่วนตัวสูงเนี่ย จิตเรามันก็เปลี่ยนไป ทุกวันนี้พูดโทรศัพท์เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะพูดแต่เรื่องธรรม เพราะพ่อของเราเนี่ยนะคะ เคยบอกพี่วัน บอกผ่านตุ๊กว่าให้พูดธรรมเยอะๆ ตอนนี้คือพูดทั้งวันเลยค่ะ พูดกับคนโน้น พูดกับคนนี้ แต่ว่า เราเลือกที่จะคุยกับใครมากกว่า คุยธรรม เราก็ได้ธรรม อย่างนี้นะคะ คุยแล้วเราได้อะไร เราก็ต้องคิด แล้วก็ เห็นอะไรจากการที่เราพูด เราคุย อย่างนี้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ ตุ๊กก็ไปอ่านเจอ สิ่งหนึ่งที่ตรงกับที่ตุ๊กพูดมานะคะ ก็คือไปเห็นที่เขาเขียนไว้ว่าหลักการก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม ที่ตุ๊กเห็นด้วยมากๆนะคะ เขาบอกว่ามี3ประการก็คือ 1 ถูกจริต ถ้าถูกจริตเหมาะกับเรา มันจะทำให้เราเนี่ยตื่นรู้ง่าย ไม่เครียด ไม่หนัก ไม่แข็ง ไม่ตึง ไม่ทื่อ ไม่ซึม ทำให้เราเนี่ยมีสติ ระลึกรู้ในกรรมฐาน ในวิหารธรรมนั้นๆนะคะ แล้วก็2 ถูกทาง คือถูกต้องตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ 3 สม่ำเสมอต่อเนื่อง อย่าหยุด เพราะว่าส่วนมากคนส่วนใหญ่เนี่ย จะหยุดทำ ทำทำหยุดหยุด ไม่ต่อเนื่อง ก็เลยทำให้เกิดการแช่แข็ง แล้วก็ไม่พัฒนานะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็คือ การปฏิบัติ ไม่มีแนวทางใด ไม่มีแนวทางในการปฏิบัติธรรมใดที่ดีที่สุด มีเพียงแนวทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้นั้นต่างหากนะคะ ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราปฏิบัติเอง เรารู้เอง เหมือนเราทานอาหารเอง เราก็รู้รสชาตินั้นเองนะคะ และในวันนี้พี่วันก็ได้ให้ธรรมกับตุ๊กมาว่า สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราได้นี่ก็คือมันเป็นสันทิฏฐิโกปัจจตังเว พี่วันยินดีด้วย ตุ๊กก็เลยขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆในกลุ่มนี้ได้รับฟัง เผื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ใดนะคะ แต่ว่าหากพูดไปแล้ว ทำให้ ไม่ถูกใจใคร ไม่ถูกจริตใคร ตุ๊กก็กราบขอขมาขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ บุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรม การสร้างบุญกิริยาวัตถุ10ในครั้งนี้ ตุ๊กขอน้อมถวายบุญนี้แด่ทุกพระบาททุกพระองค์ ณ แดนทิพย์นิพพาน พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานทุกพระบาททุกพระองค์ ผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม ผู้จดคะแนนบุญคะแนนบาปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ พี่วัน วันชิตาวันชานนท์ และขอน้อมถวายบุญนี้แด่ทุกๆท่านที่ได้รับฟัง เสียงที่ตุ๊กแบ่งปันในค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการแบ่งปันในเพียงเท่านี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
อนุโมท